ดีครับ เป็นไงบ้างครับ ฟอร์มวันนี้ ผลการแข่งขัน
เอ่อสำหรับทีมก็เราก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับ คือเราคิดจะเก็บสามแต้มวันนี้ให้ได้แล้วครับแล้วแต่สำหรับตัวผมก็ผมคิดว่าวันนี้ยังไม่ทันได้ตามเป้าหมายครับผม วางเป้าหมายของผมคือไม่เสียประตูนะนี่ครับ
ครับ แล้วจังหวะที่โดนประตูอ่าเสียประตู ช่วงท้ายเกม จังหวะนั้นเป็นยังไงครับ
ก็ผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่เอ่อพวกเราขาดสมาธิกันด้วยครับ คือจังหวะที่แบบว่ามันเป็นช่วงท้ายเกมด้วยแล้วก็คือ เขาเขาก็เขาก็มีเทคนิคของเขาอะผมว่าก็ ก็เป็นการที่เราเสียสมาธิมากกว่า แล้วก็ผมก็ก็ยังไม่ดีพอที่จะ ไม่เสียประตูครับ
ครับ แล้วส่วนฟอร์ม โดยรวมของเพื่อนร่วมทีมมองดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ผมคิดว่าก็วันนี้ก็เราก็เล่นกันได้เออเริ่ม smooth ขึ้นนะครับ เริ่มแบบเป็นทีมมากขึ้น แล้วก็วันนี้ถ้าเราจบกันดีๆ ผมว่าน่าจะได้หลายลูกครับ ก็ผมคิดว่ามันก็ ดีขึ้นตามลำดับครับ
ฝากอะไรถึงบอลแฟนบอลนะครับ
ก็อยากฝากถึงแฟนบอลนะครับเออแฟนบอลชัยนาทนะครับ ก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะเหมือนวันนี้เราก็เข้ามาเชียร์กันมากกว่าเจ้าบ้านผมคิดว่ามันเป็นแรงจูงใจแรงขับเคลื่อนที่ดีสำหรับนักฟุตบอลแล้วก็สำหรับทีมงานนะครับ ก็คิดว่าถ้ามีกำลังใจดีผมว่าผลงานก็น่าจะออกมาดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ